toyota ขอให้ฝ่ายกฎหมายร่างนโยบายสนับสนุนรถยนต์อย่างอื่นด้วยที่ไม่ใช่รถยนต์ไฟฟ้าเท่านั้น ในวันที่ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา เว็บไซต์ อินไซด์ อี วี ดอท คอม ได้เผยแพร่บทความที่น่าสนใจอย่างมากเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของ Toyota ซึ่งเป็นหนึ่งในบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านยานยนต์ของโลก ตามรายงานระบุว่า Toyota ได้มีการติดต่อกับฝ่ายกฎหมายของสหรัฐอเมริกา เพื่อขอให้มีการร่างนโยบายสนับสนุนเทคโนโลยียานยนต์แบบ Hybrid ซึ่งทาง Toyota ต้องการให้มีการสนับสนุนยานพาหนะที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอื่นๆด้วย นอกเหนือจากรถยนต์พลังงานไฟฟ้าล้วน โรเบิร์ต วิมเมอร์ ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อมของ Toyota ฝั่งอเมริกาเหนือกล่าวว่า เรายอมรับว่ารถยนต์ไฟฟ้าล้วนเป็นส่วนสำคัญของคำตอบเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม แต่มันไม่ใช่คำตอบเดียว ด้วยความต้องการที่หลากหลายนี้เป็นเหตุผลว่าทำไมผู้ผลิตยานยนต์จึงเสนอให้มีการสนับสนุนรูปแบบยานพาหนะที่หลากหลายที่สามารถลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนสู่อากาศได้นอกจากรถยนต์ไฟฟ้า เพราะว่าหากเราผูกม้ากับทิศทางเดียวไม่มีความหลากหลาย ผู้บริโภคจำนวนมากก็จะเลือกใช้รถยนต์สันดาปภายใน นั่นคือสิ่งที่ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อมของ Toyota ได้กล่าวนอกจากนั้นทาง Toyota ยังบอกอีกว่ามีความกังวลว่ารถยนต์ไฟฟ้าจะทำยอดขายได้ไม่ดีนัก และมีการอ้างข้อมูลว่าในปีที่แล้วอเมริกาขายรถยนต์ไฟฟ้าได้เพียง สองเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณยอดขายรถยนต์ทั้งหมดในประเทศ หากต้องการเปลี่ยนผ่านไปสู่การใช้พลังงานไฟฟ้า จะต้องเจอกับความท้าทายอันยิ่งใหญ่ ต้องมีการสร้างพื้นฐานระบบรีชาร์จพลังงาน ความพร้อมใช้งานของแบตเตอรี่ การยอมรับของผู้บริโภค และโครงสร้างการจ่ายพลังงานหลักของทั้งประเทศ ซึ่งข้อมูลดังกล่าวที่ Toyota ได้กล่าวมานั้นก็ไม่ได้ผิดหรือว่าถูกต้องทั้งหมด แต่สิ่งที่ Toyota นำมาอ้างอิงนั้นเป็นข้อมูลเก่า ซึ่งแผนการพัฒนานั้น นอกจากข้อมูลเก่าแล้วควรจะมีการอ้างอิงการเติบโตในอนาคตของรถยนต์ไฟฟ้าด้วย และจุดที่น่าสนใจอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือ ในขณะที่ Toyota ซึ่งเป็นบริษัทต่างชาติที่เข้าไปลงทุนในอเมริกากำลังกังวลเกี่ยวกับการทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้า และพยายามผลักดันรถยนต์ Hybrid และรถยนต์ฟิวเซลไฮโดรเจนแบบสุดตัว ในขณะเดียวกันทั้ง Ford และ General Motors ซึ่งเป็นบริษัทยานยนต์สัญชาติอเมริกาเองกำลังมีแผนและประกาศพร้อมจะมุ่งสู่อุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าแบบเต็มตัว และประกาศจะหยุดสายพานการผลิตรถยนต์น้ำมันทุกรุ่นในอนาคต ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจที่ทางรัฐบาลจะออกนโยบายสนับสนุนอุตสาหกรรมยานยนต์ในประเทศก่อน หากยังพอจำกันได้ ประธานาธิบดีโจไบเดนออกประกาศตั้งแต่วันแรกหลังรับตำแหน่งว่าจะเปลี่ยนรถยนต์ของรัฐบาลกลางเป็นรถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมด โดยเป็นรถยนต์ที่ผลิตในประเทศ และหนึ่งในประเทศที่มีการผลักดันจนประสบผลสำเร็จมาแล้วนั่นก็คือประเทศนอร์เวย์ ซึ่งในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมายอดจดทะเบียนของรถยนต์ไฟฟ้ามีมากกว่ารถยนต์น้ำมันเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งเป็นผลมาจากการผลักดันของรัฐบาลนั่นเอง สุดท้ายแล้วในช่วงปีที่ผ่านมา toyota ได้ออกมาพูดและให้ความเห็นเกี่ยวกับรถยนต์พลังงานไฟฟ้าในทำนองนี้หลายต่อหลายครั้ง จึงเป็นที่น่าสังเกตว่าสิ่งที่หลายๆสำนักข่าวได้คาดการณ์ก่อนหน้านี้ว่า toyota เองยังไม่มีเทคโนโลยีรถยนต์ไฟฟ้าที่ดีพอเพื่อที่จะแข่งขันในตลาดได้ หรือนั่นอาจจะเป็นความจริง เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นยังไงกันบ้างกับการที่ toyota พยายามผลักดันรถยนต์ Hybrid มากกว่ารถยนต์ไฟฟ้าล้วน หรือ toyota มีมุมมองที่เรามองไม่เห็นในตอนนี้ คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะครับ